สวัสดีครับ ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดู ไม้ประดู่ลายเสือนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ลงทิกออยล์หรือว่าไม่ได้เคลือบเงาหรือไม่ได้ ลงน้ำมันหรืออะไรสักอย่างนะครับ มันก็จะเป็นขาวๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลงทิกออยล์ให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ว่าลายไม้มันจะขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลงให้ดูนะครับ พอดีผมทาไปแล้วแหละ ฝั่งหนึ่ง มาดูกันครับ ถ้ายังไม่ลงมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นประมาณเนี้ยขึ้นแน่นอนครับ ขึ้น 100% นะครับ ไม้ประดู่ลายเสือ100ต้น มันจะมีไม่กี่ต้นหรอกครับ ที่เป็นลายเสือครับ หายากเหมือนกันครับ อันนี้ฟุกได้มาเฉยๆนะครับ มีน้อยครับ สนใจนี่ เดี๋ยวดูกันก่อนดีกว่า ว่าน่าสนใจหรือเปล่า มาดูกันครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทานะครับ อีกฝั่งหนึ่งผมทาแล้ว มาดูกันครับ นี่ครับ ลายเสือขึ้นเด่นชัด ลอยขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับ มาดูลายเสือครับ ถ้าอยู่ในพวกวงการมีดหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ถ้าเป็นพวกไม้ตะแบกลายเสือนี่เขา ชอบกันเลยนะครับ ที่ว่าลงทิกออยล์แล้วก็ลายมันขึ้นเนี่ยครับ มันเหมือนมันลอยได้ครับ พอทาเข้าไปปุ๊บ ลายมันลอยขึ้นมาเห็นไหม สังเกตดีๆ สวยนะครับ มันก็ เป็นอีกสไตล์หนึ่ง พอเราเช็ด ด้วยทิกออยล์ลงไปเนี่ย มันก็จะได้ feeling แบบว่าจับเนื้อไม้จริงๆ ไม่เหมือนพวกลงยูริเทนหรือแลกเกอร์ อันนั้นเราก็ได้จับแค่ พวกแลกเกอร์ครับ อันนี้ก็คือเหมือนสัมผัสเนื้อไม้จริงๆ เหมือนพวกปืนจริงครับ ปืนจริงเขาก็จะ ไปทางนี้ซะมากกว่าครับ ทาแล้วดูแลรักษาง่ายครับ เป็นรอยขีดข่วนแล้วก็ใช้กระดาษทรายละเอียดขัด เบอร์พันเบอร์อะไรก็ได้ เราก็ลงทิกออยล์ซ้ำไปอีก มันก็จะเหมือนเดิมอยู่ตลอดเวลาครับ เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะลงทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ
โอเคได้ไหม
มีมิตินะ สวยนะครับ สวยนะ เอาละครับ หลังจากที่ได้เทสไปหนึ่งข้างแล้วนะครับ อันนี้ผมทาไปสองข้างเลย นี่มาดูกันครับ โอ้ พังหมด เนี่ยครับ ถ้าลงน้ำมันรักษาเนื้อไม้แล้วนะครับ มันก็จะอยู่อย่างนี้แหละครับ มัน กันน้ำกันอะไรได้ครับ อันนี้เป็นประดู่ลายเสือนะครับ ตรงนี้ติดกับพีนะครับ ขาวๆเนี่ย ขนาดกับพีมันยังเป็นลายเสือเลยนะครับ ดูลายมันสิครับ โอ้ย ถ้ามีผู้รู้ดูอยู่นะครับ ช่วยดูหน่อยนะครับ ว่าไม้ตัวเนี้ยมันหายากหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับ ที่ว่าต้นที่มันจะเป็นลายเสือได้ครับ มันเกิดจากอะไร องค์ประกอบมีอะไรบ้าง มันถึงจะเป็นลายแบบนี้ได้ ผมไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม้ประดู่ส่วนใหญ่ที่ไปซื้อมาทำมันก็จะเป็นพวกไม้แบบ เป็นลายเส้นๆนะครับ มัน ไม่ค่อยมีลายแบบนี้ ตอนแรกก็จืดๆ พอลง ทิกออยล์หรือน้ำมันรักษาเนื้อไม้เข้าไปสีมันก็เข้มขึ้นนะครับ สีมันก็ขึ้น ไม้มะค่าแต้นี่ดำเลย มองไม่เห็น ลายเส้นมันเลย โอเคนะครับ ฝากไว้อีก หนึ่งทางเลือกครับ ลงทิกออยล์นะครับ เผื่อท่านใดแบบอยากได้ feel จับเนื้อไม้ สัมผัสเนื้อไม้ ถ้าเป็นไม้ที่ ดีกว่านี้อย่างพวกไม้ที่เป็นแพงครับ มันก็จะสวยขึ้นไปอีก อย่างตัวก่อนหน้าที่ผมลงไปก็จะเป็นไม้ ไม้พยุงเจ็ดสีมันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะขึ้นเลย กลับไปไล่ดูใน หน้าเฟซผมก็ได้ครับ หรือว่าในช่อง YouTube ก็ได้ครับ ช่อง YouTube ก็ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลาครับ แต่ถ้าเป็น Facebook ก็ ชาญชัยจากนอกนะครับ Facebook หรือพิมพ์ search คำว่าช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลาก็ขึ้นครับ อยู่ในเพจ ก็มีทั้ง Facebook ส่วนตัวแล้วก็เพจครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับ วันนี้เอา ประดู่ลายเสือทาทิกออยล์มาให้ดูครับ สวัสดีครับ